ล่างเน้นๆหางเดียวแขนๆเฮียนันให้ตัวนี้หนึ่งเมษายนหกหก
I spent the last two weeks just grinning. I spent the last two weeks just grinning.
คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางสำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่มีเจตนาอื่นใดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสวัสดีค่ะทุกคนมาแล้วกับการบ้านชุดที่สองในวิชาความรวยเท่าที่อ่านความเห็นนะคะคลิปที่แล้วมีคนสอบผ่านอยู่นะคะบางคนก็ได้โค้งสุดท้ายกับเลขของแอดฟินิกนั่นเองนะแอดฟินิกมาเม้นบอกเลขอยู่นะคะทุกคนแอดมินได้แจ้งไปในคืนหมาหอนคลิปโค้งสุดท้ายว่าแอดฟินิกอาจจะมาเม้นบอกเลขให้เขามาเม้นให้จริงๆแล้วก็มีคนถูกด้วยในคอมเมนต์นั้นนะคะบางคนมาดูมาเจอคอมเมนต์เขาก็จัดกันไปดีใจด้วยนะขอบคุณแอดฟินิกมากๆนะคะน่ารักมากเลยนะงวดนี้มาอีกนะคะแอดฟินิกมีแต่คนถามหาแอดฟินิกงวดนี้ฮอตมากนะคะสำหรับช่วงนี้อะมาลุ้นกันต่อนะคะทุกคนว่าจะเป็นยังไงสำหรับงวดนี้บางคนก็ได้กับเลขฝันตัวเองเลขทะเบียนรถก็มีบางครั้งเลขก็มักจะออกเกี่ยวกับตัวเรานะคะบางคนได้ทั้งบนฟ้าและลงล่างเลยแอดมินดีใจด้วยนะคะท่านคือผู้โชคดีจริงๆค่ะส่วนคนที่ไม่ถูกอย่าเพิ่งเสียใจไปค่ะงวดนี้คุณยังมีโอกาสค่ะเดือนหนึ่งได้ลุ้นถึงสองครั้งเลยสู้ยิบตาวซานนะคะมาค่ะสายสู้ทั้งหลายนักรบย่อมมีเจ็บบ้างนะคะทุกคนมาติวและสอบแก้ให้ผ่านสำหรับงวดนี้นะเริ่มจากชุดตัวเลขของเฮียนันนะทุกคนสำหรับงวดที่แล้วเลขของเฮียนันหลุดนะคะสำหรับงวดนี้ให้มาหนึ่งเมษายนสามตัวหางเดียวเม็ดเดียวแขนๆเลยนั่นก็คือเลขเจ็ดสี่แปดส่วนเลขสองตัวลงล่างเน้นๆเม็ดเดียวหางเดียวแขนๆเลยนั่นก็คือเลขห้าหนึ่งนั่นเองนะสำหรับชุดตัวเลขของเฮียนันงวดนี้สามตัวเจ็ดสี่แปด สองตัวก็คือห้าหนึ่งนั่นเองอ่ะมาลุ้นกันจะมาไหมสำหรับงวดนี้หนึ่งเมษายนนะคะและตามมาติดๆที่ชุดตัวเลขของใบนี้นะคะทุกคนแอสซูวิตต้องแจ้งก่อนว่าเป็นข้อมูลใหม่ข้อมูลใหม่ก็คือเป็นข้อมูลที่แอดมินเจอใหม่ทีหนึ่งนั่นเองนะคะเขาบอกว่างวดที่แล้วให้สามเจ็ดและสำหรับงวดใหม่หนึ่งเมษายนแอสซูวิตให้มาสองตัวนะคะทุกคนเป็นชุดสรุปลงล่างนะสองตัวลงล่างงวดนี้จะมีเจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ สามเก้าและเลขสามศูนย์นั่นเองนะทุกคนมีสี่หางด้วยกันอามาลุ้นกันจะเป็นยังไงสำหรับงวดนี้เลขของแอสซูวิตนะคะจากนั้นมาต่อกันด้วยกับชุดตัวเลขของแอดแพนแพนพารวยนะคะเป็นเลขสูตรตารางนั่นเองงวดที่แล้วหลุดนะคะทุกคนมาลุ้นกันต่อสำหรับงวดนี้สูตรตารางของแอดแพนแพนพารวยสองตัวจะมีสี่สอง สี่แปด หกสี่ และเลขหกแปดนั่นเองสำหรับสามตัวของแอดแพนพารวยให้มาก็จะมีเลขสองหกแปดและหกแปดสองนั่นเองนะคะทุกคนแน่นอนเลยถือว่ามีเลขสี่แปดนี้ตรงกันเลยกับเลขของแอดช่างคมแอดช่างคมก็ให้สี่แปดมาเช่นเดียวกันสำหรับงวดนี้และสี่แปดของแอดแพนพารวยนี้ก็ยังมาตรงกันอีกกับเลขของเฮียนันเฮียนันให้สามตัวบนฟ้าก็มีเลขสี่แปดเช่นเดียวกันสำหรับงวดนี้นะคะอ่ะมาลุ้นกันจะมาไหมสำหรับเลขของแอดแพนแพนพารวยนะคะและตามมาด้วยเลขมหาเฮงให้มาสำหรับงวดนี้หนึ่งเมษายนนะคะสองตัวจะมีสามหนึ่งและสามแปดมีทั้งหมดสองหางด้วยกันสามหนึ่งและเลขสามแปดนั่นเองสำหรับชุดตัวเลขมหาเฮงนะคะและจากนั้นเรามาดูกันที่ชุดตัวเลขของแอดเอื้อยหลากันบ้างดีกว่านะคะสำหรับงวดนี้หนึ่งเมษายนแอดเอื้อยหลาให้มาสามตัวจะมีเก้าเจ็ดหนึ่ง สองเจ็ดหนึ่งและสามเจ็ดหนึ่งนั่นเองสองตัวบนฟ้าให้เน้นไปที่เลขเจ็ดหนึ่งส่วนสองตัวลงล่างจะมีศูนย์หนึ่ง ศูนย์ห้าและเลขศูนย์แปดนั่นเองงวดที่แล้วแอดเอื้อยหลาก็ให้ศูนย์ห้ามาเช่นเดียวกันนะคะทุกคนอ่ะสำหรับหลายท่านอาจจะถอดใจแล้วสำหรับเลขศูนย์ห้านะคะเรียกได้ว่าตามทุกงวดแต่ยังไม่มาสักทีโอ้ยตายแล้วนะคะอ่ะเป็นเลขที่ออกยากนะคะศูนย์ห้าห้าศูนย์นั่นเองมาลุ้นกันจะเป็นยังไงสำหรับงวดนี้เลขของแอดเอื้อยหลานะคะและตามมาด้วยกับชุดตัวเลขของแอดกรกระสินใบฟ้านั่นเองนะคะหนึ่งเมษายนให้มาสามตัวจะมีห้าหนึ่งสาม เจ็ดหนึ่งสี่และแปดหนึ่งห้านั่นเองนะสองตัวจะมีหนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งสี่ หนึ่งหกและเลขหนึ่งแปดนะคะแน่นอนถือว่ามีเลขหนึ่งห้านี้ตรงกันเลยกับเลขของเฮียนันเฮียนันให้มาก็มีหนึ่งห้าเช่นเดียวกันนะคะทุกคนตรงกันเลยกับเลขของแอดกรกาฬสินธุ์ใบนี้นะคะมาลุ้นกันสำหรับงวดนี้ว่าเลขไหนจะเข้าเจ้าไหนจะวินนะคะทุกคนและทีนี้มาดูกันที่ใบนี้เป็นเลขของแอดกรเช่นเดียวกันแต่ว่าคนละกรนั่นเองนะคะใบฟ้าแอดกรกาฬสินธุ์ส่วนใบนี้แอดกรไม่ทราบจังหวัดนะคะทุกคนอ่ะก็ว่ากันไปนะคะเขาบอกว่าเลขออกวันเสาร์นะคะสองตัวจะมีหนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า ห้าเจ็ด ห้าเก้าเน้นๆหนึ่งเก้าตัวเดียวก็ถือว่ามีเลขหนึ่งเจ็ดนี้ตรงกันเลยกับเลขของแอดเอื้อยหลานะคะทุกคนตัวเน้นของเขานั่นก็คือเลขหนึ่งเก้านั่นเองสำหรับงวดนี้อ่ะมาลุ้นกันจะเป็นยังไงสำหรับชุดตัวเลขของแอดกรใบเหลืองนะคะซึ่งปกติแล้วเวลาแอดกรให้เขาก็จะให้เป็นใบเหลืองแบบนี้นะคะทุกคนแต่ว่าเป็นคนละกรกับเลขแอดกรกาฬสินธุ์นะคะและทีนี้มาดูการที่ชุดตัวเลขของแอดเทพนะคะแอดเทพสถิติเข้ามาแล้วสองงวดติดเป็นข้อมูลใหม่แต่ว่าเป็นข้อมูลที่มีอยู่จริงให้ก่อนเลขออกจริงๆสำหรับเลขสามตัวนะทุกคนเข้าเป็นคู่โต๊ดนั่นเองหนึ่งมีนาคมให้สอง หกห้า เลขก็เข้านะคะทุกคนเลขออกหกห้าสองนั่นเองและต่อมาสิบหกมีนาคมให้สามเจ็ดแปดเลขก็ออกแปดเจ็ดสามส่วนใหญ่จะเข้าเป็นคู่โต๊ะนั่นเองถือว่าเข้าติดกันทั้งหมดสองงวดกันเลยทีเดียวและมาลุ้นกันต่อสำหรับงวดนี้งวดที่สาม หนึ่งเมษายนแอดเทพให้มาแล้วนะคะสามตัวชุดเต็มเลยจะมีสามสองศูนย์ สามสองหนึ่ง สามสองสี่ สามสองหก สองสามแปดและแปดสองหกนั่นเองแน่นอนเลยแปดสองหก สองหกแปดนี้มาตรงกันเลยกับเลขของแอดแพนแพนพารวยเลขสามตัวของแอดแพนแพนพารวยก็มีสองหกแปดเช่นเดียวกันถือว่ามาตรงกันเลยกับเลขสามตัวของแอดเทพนั่นเองนะคะมาลุ้นไปด้วยกันค่ะว่าเลขของแอดเทพจะเข้าอีกเป็นสามงวดติดไหมนะคะและทีนี้มาดูกันที่เลขของแอดดุยพรานสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะเลขของแอดดุยหลุดนะคะทุกคนแต่ว่าเลขอายุแอดดุยเข้าทั้งบนฟ้าและลงล่างเลยนะแอดดุยเกิดสิบห้ามีนานะคะอายุสามสิบเจ็ดปีปรากฏว่าเข้าทั้งบนฟ้าและลงล่างเลยนะคะไม่ออกเลขที่ให้แต่ว่าไปออกเลขอายุของเขานั่นเองซึ่งเจ้าของข้อมูลเขาก็บอกว่ายังคงเหลือหนึ่งห้ากับพศเกิดห้าสองเก้านั่นเองนะซึ่งงวดนี้เขาก็ให้มาเช่นเดียวกันหนึ่งเมษายนสามตัวนะคะเลขออมสินนะคะทุกคนแล้วก็ขนมไทยสามตัวจะมีศูนย์เก้าสี่ หนึ่งห้าเก้าและห้าสองเก้าสำหรับสองตัวบนฟ้าจะมีเก้าสี่ ห้าเก้า สองเก้าและหนึ่งห้าแล้วก็สองตัวลงล่างจะมีสี่หนึ่ง สี่เจ็ดและเลขสี่เก้า สองตัวบนฟ้าแอดดุยพารันเขาให้เน้นไปที่เลขเก้าสี่ สองเก้าและหนึ่งห้าส่วนสองตัวลงล่างให้เน้นไปที่สี่เจ็ดและเลขสี่เก้านั่นเองแน่นอนนะคะเลขของแอดดุยพารานถือว่ามีสองหางสี่เก้าเก้าสี่กับเลขห้าเก้านี้มาตรงกันเลยกับเลขของแอดช่างคมแอดช่างคมก็ให้สี่เก้ากับห้าเก้ามาเช่นเดียวกันสองหางของแอดช่างคมมาตรงกันเลยกับเลขของแอดดุยพารันเอามาลุ้นกันสำหรับงวดนี้ว่าเลขของแอดดุยพารันจะเข้าไหมนะคะซึ่งทั้งหมดนี้นำมาแบ่งปันเพื่อนๆเพื่อให้เป็นแนวทางในการประกอบการตัดสินใจส่วนการตัดสินใจนั้นขึ้นอยู่กับทุกท่านขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยปังปังสอบผ่านไปด้วยกันเลยสำหรับงวดนี้นะคะใครที่สอบไม่ผ่านก็ขอให้สอบผ่านสำหรับงวดนี้แอดมินเอาใจช่วยเลยนะคะสำหรับวันพรุ่งนี้มีตัวเลขเราเจอกันอีกแน่นอนค่ะขอบคุณทุกคนที่รับชมและรับฟังถ้าชอบคลิปนี้กดติดตามไว้นะคะผิดพลาดประการใดแอดมินต้องขออภัยมาณที่นี้จนกว่าจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีแห้งสุขูสุขคนอย่าเจ็บอย่าจนสวัสดีค่ะให้พี่น้องเฮ่งเฮ่งมันหมานสุขูสุขคนเด้อค่ะเด้อ
You make me feel so.